ผมชื่อปลัดน้อย TBMยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เรื่อยๆครับ
ก็ซ้อมยาวเลยเป็นเดือนเลยเนี่ย
เดือน ยาวเลย ครับ
อันนี้เรามาต่อยนี่ก็คือรายการเราเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อของเราเลยซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
TBMยิมครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมเราที่นั่น
เพชรธงชัยแล้วก็ พวกสมานชัยคอปเตอร์อะไรแบบนั้น
ก็คือพวกในค่ายที่อยู่เนาะ
พวก ฉลามดำครับ
เราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ19 20
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
180ครับ
น้ำหนักปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ63 64
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
ไม่ฝีมือเข่า
เอาฝีมือเข่าได้
ครับ
แต่เข่าใช้ยากหน่อยนะก็มีฝีมือมาเสริมแล้วว่างั้นเถอะแล้ววันนี้เราเจอกับขุนพลน้อยเคยเจอกันปะ
ครับ ครับ เคยเจอ
กี่ครั้งละ
สองอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ต่อยช่องเจ็ดอันนั้นโดนน็อก
อ๋อไปพลาดไปโดนล่าสุดเลยเหรอ
ไอ้พลาด
ล่าสุดนี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
นานแล้ว
สองครั้งเลยครั้งแรกช่องเจ็ดแล้วครั้งที่สองที่ล่าสุด
ครับ ไม่ ครั้งแรกลุมพินีแล้วก็ครั้งสองช่องเจ็ด
อ๋อก็เลยไปพลาดวันนั้น
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือ
ฝีมือเหมือนกัน
ฝีมือ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง ได้ล้างตา
เรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆก่อนแล้วดูจังหวะ
ครับ ดูจังหวะ
เพราะวันนี้ล้างตาไฟที่สามนะ
ครับ
ก็ต้อง
ทำไม่ได้
ทำให้ได้ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
130ครับ
แล้ววันนั้นที่เราต่อย
130เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันก็คือไม่มีปัญหาสบายๆเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ ครับ สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับผม